นับตั้งแต่เราแหงนหน้ามองฟ้า มนุษย์เราเฝ้าถามคำถามหนึ่งมาตลอด ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ จะมีดาวเคราะห์ดวงไหนที่เหมือนบ้านของเราอีกบ้างไหม ในปี 2015 องค์การ NASA ได้ประกาศการค้นพบที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันมามอง ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่อยู่ห่างไกลออกไป 1,400 ปีแสง และมีหลายอย่างที่คล้ายโลกของเราจนน่าทึ่ง มันคือ Kepler-452b หรือที่หลายคนเรียกว่าลูกพี่ลูกน้องของโลก วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับดาวดวงนี้กันครับ ว่ามันเหมือนโลกแค่ไหน และเป็นความหวังใหม่ของเราได้จริงหรือ
Kepler-452b คืออะไร Kepler-452b เป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ Exoplanet ที่ถูกค้นพบโดยกล้องโทรทรรศน์อวกาศเคปเลอร์มันโคจรรอบดาวฤกษ์ที่ชื่อว่า Kepler-456 ซึ่งอยู่ในกลุ่มดาวหงส์ ความเหมือนที่น่าทึ่ง โคจรรอบดาวฤกษ์คล้ายดวงอาทิตย์ดาวแม่ของมันเป็นดาวประเภท G-type เหมือนดวงอาทิตย์ของเราเลยครับ แค่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย ระยะห่างที่พอเหมาะ โคจรอยู่ในเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัย หรือที่เรียกว่า Goldilocks Zone ซึ่งเป็นระยะที่พอดี ไม่ร้อนไปไม่หนาวไปทำให้น้ำสามารถคงสถานะเป็นของเหลวบนพื้นผิวได้ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของสิ่งมีชีวิต 1 ปี ใกล้เคียงกับโลก มันใช้เวลาโคจรรอบดาวแม่ 385 วัน แทบไม่ต่างจาก 365 วันของโลกเราเลย แล้วมันต่างจากโลกตรงไหน แม้จะคล้ายกันหลายอย่าง แต่ Kepler-452b ก็ไม่ใช่ฝาแฝดของโลกซะทีเดียวครับ ขนาดใหญ่กว่า มันมีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณ 60%ทำให้ถูกจัดเป็น Super-Earth แรงโน้มถ่วงสูงกว่า ด้วยขนาดที่ใหญ่กว่า นักวิทยาศาสตร์คาดว่าแรงโน้มถ่วงบนดาวดวงนี้น่าจะสูงกว่าโลกถึง 2 เท่า ถ้าเราไปยืนที่นั่น ตัวเราจะหนักขึ้น 2 เท่าทันที ดาวฤกษ์ที่แก่กว่า ดาวแม่ของมันมีอายุประมาณ 6,000 ล้านปี และกำลังร้อนขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาจทำให้พื้นผิวของ Kepler-452b กำลังเข้าสู่สภาวะเรือนกระจกขั้นรุนแรง คล้ายกับที่เกิดขึ้นบนดาวศุกร์ เราไปอยู่ที่นั่นได้ไหม และมีสิ่งมีชีวิตหรือไม่ คำตอบสั้นๆ คือ ยังไปไม่ได้ครับ ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันของเรา การเดินทาง 1,400 ปีแสงนั้นไกลเกินจินตนาการ อาจต้องใช้เวลาหลายหมื่นหรือหลายแสนปี แล้วมีสิ่งมีชีวิตไหม นี่คือคำถามที่น่าตื่นเต้นที่สุด เรายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่ด้วยองค์ประกอบที่เอื้ออำนวยหลายอย่าง มันจึงเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่มีโอกาสที่สุดที่เราเคยค้นพบ นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาและหวังว่าในอนาคต กล้องโทรทรรศน์รุ่นใหม่อย่างเจมส์เว็บอาจจะสามารถวิเคราะห์ชั้นบรรยากาศของมัน และบอกเราได้มากขึ้น ว่าบนนั้นมีอะไรซ่อนอยู่
ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะยังเดินทางไป Kepler-452b ไม่ได้ แต่การค้นพบดาวดวงนี้ก็เป็นเครื่องย้ำเตือนว่า ในความมืดมิดของอวกาศอาจจะมีบ้านหลังที่สองรอเราอยู่จริงๆ ก็ได้ การค้นหาจึงยังต้องดำเนินต่อไป คุณคิดว่าบน Kepler-452b จะมีสิ่งมีชีวิตหน้าตาแบบไหน ลองจินตนาการแล้วคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ